สวัสดีค่ะ FC หมอลำทุกคณะ และ FC แฟนคลับช่องฮักสตาร์พาม่วน ช่องที่มีแต่ข่าวสารสาระแวดวงคนดังทางฝั่งหมอลำอีสานบ้านเรา
หลังจากที่แพรวพราวซันวงศธรได้จัดไลฟ์สดเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ครีมกันแดด SP ต้องบอกเลยว่ายอดขายวันแรกมาแรงถล่มทลาย จนแฟนคลับและ FC แห่สั่งซื้อกันอย่างต่อเนื่อง บรรยากาศในไลฟ์สดเต็มไปด้วยความสนุกสนานและเสียงหัวเราะ ไฮไลท์เด็ดอยู่ที่ช่วงที่ FC มีการร้องขอให้พระเอกซันให้โชว์สเต็ปเต้นด้าว หากยอดขายพุ่งทะลุเป้า ซึ่งพระเอกหนุ่มก็ใจดีจัดให้ตามคำขอทันที งานนี้บรรยากาศกลายเป็นความม่วนซื่อโคแซว เสียงหัวเราะดังลั่น ไลฟ์สดกลายเป็นเวทีคอนเสิร์ตย่อมๆ ที่ทำให้แฟนๆ ดูไปยิ้มไป แต่เหมือนความสุขมักมาพร้อมดราม่า เมื่อมีบางกระแสออกมาบูลลี่พระเอกซัน ว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่เท่ไม่คือสักอย่าง ถึงขั้นแซะเรื่องสเต็ปท่าด้าวที่เจ้าตัวทำตามใจแฟนคลับ บางคนถึงกับขำปนดูถูกว่าแม้แต่เต้นด้าวยังไม่ผ่าน
จะไหวไหมนอพ่อช้างเท้าหน้าเอ้ย
จุกเลยนะนี่จุกเลยนะ
งานนี้ไม่วายเพจดังมาดามเจ้าเดิมออกมาโพสต์ว่า ผ่านเห็นบักหลาโชว์สเต็ปเด้าเท่ากับผิด กายภาพเท่ากับถูก เรียกว่าสร้างความฮาให้กับลูกเพจกันสนั่น บางคนก็คอมเมนต์บอกว่า ถ้าตอนบทบทงัดงัดๆ เน้นๆ ดูสาวกรี๊ดกราดมาก น่าจะถึงเส้นดี ฮ่าฮ่าฮ่า เห็นแล้วค่ะทำท่าโคตรอุบาทว์ แล้วก็ออกสื่ออย่างนั้นน่ะ คนมีสมองเขาไม่ทำแบบนั้นหรอก ต้องคนไร้สมองไร้ความคิดถึงจะทำได้ เป็นผู้ชายที่ไม่มีเสน่ห์เอาซะเลย ผู้ชายคนอื่นทำแล้วดูเท่ ดูฟิน แต่คนนี้ทำดูตลก ไปดูทางด้านเพจมาดามคิม เพจคู่ปรับที่ได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับประเด็นนี้เช่นกันว่า
FC ทางนั้นบอกน้องซันเด้า ทุเรศน่าเกลียด แต่บาดคนทางเจ้าของนั้นนะ เด้าก็ว่าม่วน กรี๊ดก็ว่าดี แต่งหญิงก็ว่างาม ยามไหกะตาเลียโตน เข้าอกเข้าใจกันไปเบิด มันก็ได้อยู่ แต่ก็อย่ายกคนของตน แล้วมาข่มคนอื่นติล่า เขาก็ทำมาหากินของเขาตามประสา สูมายากนำเขาแท้ ซึ่งต้องบอกว่างานนี้ลูกเพจก็ไม่น้อยหน้า ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันสนั่นหวั่นไหวเช่นกันว่า คนเราก็แปลกเนาะ เรื่องก็สมควรจบแล้ว แยกย้ายกันไปแก่เฒ่าได้แล้ว จะมาแขวะเขาทำไม พอพอกะซัน นางก็ทำมาหากินของนาง เลี้ยงลูกนางไป ซันเขามาอยู่ดูแล เลี้ยงลูกช่วยพอพอ ก็แขวะเขาต่อ ควรจากกันด้วยดี FC ก็อย่าใจบอดหลาย แยกย้ายกันทำมาหากินได้แล้ว ทุกคำพูดของพวกท่านแสดงออกถึงกิริยามารยาทควรใช้ภาษาที่สุภาพและสร้างสรรค์เป็นกลาง อย่าเดือดร้อนแทนเขา เขาก็อยู่ของเขาดีๆ ทั้งสองฝ่าย พวกท่านใช้คำพูดตีกันเอง การเด้าแต่ละคนแตกต่างกันตามสไตล์ของแต่ละคน น้องซันเขาแสดงออกแบบไม่เสแสร้ง ภาพจึงออกมาดูดี การเด้าก็สไตล์ไผสไตล์มันสู แต่ที่แน่ๆ ค่อยมักเจนนี่แบบเน้นๆ ทุกดอก
เรียกได้ว่างานนี้ฟาดกันไปฟาดกันมาแบบไม่มีใครยอมใครเลยจริง ๆ ค่ะ อย่างไรก็ตาม ชาวเน็ตบางคนกลับมองความต่าง มองเป็นโมเมนต์น่ารักและเต็มไปด้วยความจริงใจ ที่พระเอกซันกล้าแสดงออก พร้อมสร้างรอยยิ้มและความสุขให้แฟน ๆ ไม่ว่าจะในบทบาทศิลปินเจ้าของแบรนด์ หรือบทพระเอกลิเก สุดท้ายแล้ว เรื่องนี้อาจขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน แต่ที่แน่ ๆ การเปิดตัวครีมกันแดด SP ของแพรวพราวและพระเอกซันวงศธรถือว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่วันแรก และเป็นที่พูดถึงนั้นคือเรื่องจริงค่ะทุกคน